เดินหน้าอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ค่ะโดยเฉพาะด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะคุณอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารชินวัตรใส่เสื้อพื้นเมืองเดินทางไปที่จังหวัดน่านนะคะไปเยี่ยมชมศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็แวะช็อปสินค้าชุมชนแวะดูสินค้าชุมชนด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะคะใส่ทั้งเสื้อพื้นเมืองไปลงพื้นที่ดูด้วยคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ
อืม
ใส่ผ้าพื้นเมืองนะคะไปร่วมรับประทานอาหารเมืองเหนือเสิร์ฟด้วยขันโตกค่ะนี่นะคะแล้วก็ชมการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมจากกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองน่านมาจัดแสดงชุดการฟ้อนล่องน่าน
อืม
ได้สัมผัสกับอากาศหนาวนะคะแล้วก็ชมความงามของวัดภูมินทร์วัดช้างค้ำในยามค่ำคืนนี่ค่ะก็มีชาวน่านให้ความสนใจไปขอถ่ายรูปจำนวนมากนะคะนอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่านไปเลือกซื้อสินค้าชุมชนอุดหนุนเลือกซื้อผ้าพื้นเมืองผ้าปักชนเผ่าอาหารพื้นเมืองแล้วก็สินค้าโอท็อปด้วยนี่ดูบรรยากาศนะคะ นอกจากนี้ยังมีการหารือกับชาวจังหวัดน่านเพื่อขับเคลื่อนงานของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติที่มุ่งเน้นดึงความโดดเด่นความเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่นำมาเป็นตัวขับเคลื่อนกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ช่วยให้เศรษฐกิจมีความคึกคักและก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ